พื้นที่ป่าชายเลนที่มีอายุยืนยาวคู่เมืองระยอง หรือว่าเป็นป่าในเมืองที่มีความอุดมสมบูรณ์ และมีความพร้อมนะคะที่มีทั้งพระสมุทรเจดีย์เจดีย์กลางน้ำที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นอัญมณีหนึ่งเดียวในจังหวัดระยอง ที่เป็นแหล่งเรียนรู้แหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศ และยังเป็นปอดแห่งใหม่ของเมืองระยองด้วยค่ะ
พื้นที่ป่าชายเลนที่มีอายุยืนยาวคู่เมืองระยอง หรือป่าในเมืองมีความอุดมสมบูรณ์พร้อมทั้งมีพระสมุทรเจดีย์เจดีย์กลางน้ำที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นอัญมณีหนึ่งเดียวในจังหวัดระยอง ที่เป็นแหล่งเรียนรู้แหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศ และปอดแห่งใหม่ของเมืองระยอง หนึ่งในเป้าหมายในการพัฒนาภาพลักษณ์กิจกรรมการท่องเที่ยวเชิงกีฬาแบบโลคาร์บอนให้เป็นกิจกรรมต้นแบบที่ดีในด้านการรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อม ตลอดจนในการจัดกิจกรรมทางกีฬาที่มีความหลากหลาย และสนับสนุนให้เยาวชนและประชาชนเล่นกีฬา ต่อยอดถึงการพัฒนาในพื้นที่ให้สามารถพลิกฟื้นเศรษฐกิจให้เติบโตอย่างยั่งยืน
นโยบายรัฐบาลเราก็มีอยู่แล้วว่า Green Tourism ซึ่งจังหวัดระยองเราเนี่ยก็ มีทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นด้านท่องเที่ยวอาหารหรือโรงแรม ทุกภาคส่วน หัวหน้าส่วนราชการร่วมด้วยช่วยกันในการจัดงานในวันนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะสนองนโยบายรัฐบาลแล้วก็จังหวัดระยองครับก็เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว low carbon อีกด้วย นะเลยใช้สถานที่นี้จัดซึ่งมีความเหมาะสม แล้วก็การไปมาสะดวกอีกทั้งยังได้ประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวแห่งนี้ นะฮะ ก็เลยเป็นที่มาของการจัดกิจกรรมนี้และก็ที่นี่
กิจกรรมพายทะลุปอดเป็นครั้งที่ 2 กับการรวมพลคนรัก SUP board ที่จะมาร่วมกันพายใน 2 ระยะทางของกิจกรรมได้แก่ ระยะเต็มปอดหรือครึ่งปอด 1.2 กิโลเมตร และระยะเต็มปอด 3 กิโลเมตร กิจกรรมครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากหลายภาคส่วนที่มีความชื่นชอบความเป็นธรรมชาติและรักสิ่งแวดล้อม โดยมาเป็นก๊วนชวนกันมาเป็นแก๊ง มากับกลุ่มเพื่อนหรือเป็นครอบครัวอีกด้วย
ในเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวยั่งยืนนะคะและเป็นโอกาสของจังหวัดระยองที่เรามี พื้นที่ป่าชายเลนซึ่งอยู่กลางเมืองตรงนี้เป็นเอกลักษณ์ของศักยภาพของแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดระยองนะคะก็เชื่อมโยงมากับเรื่องของการส่งเสริมให้ออกกำลังกายสำหรับคนในพื้นที่นะคะก็เลยกิจกรรมพายทะลุปอดนะคะพายทะลุปอดแอดป่ากลางเมือง
กิจกรรมที่ดีมาก เพราะว่ามันจะเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วย แล้วเรื่องของสุขภาพด้วยนะครับ
แต่วันนี้เราได้มีโอกาสมา fly SUP board เนี่ยการที่เรา fly เนี่ยเราเหมือนกับว่าเราได้สัมผัสกับลำน้ำแล้วเราเห็นขยะหรืออะไรเงี้ยเราก็สามารถที่จะเก็บนะครับขึ้นไปด้วยพร้อมกับผู้ที่เข้ามาร่วมงานเนี่ยได้เห็นความสำคัญของลำน้ำของเมืองระยองนะครับเราเห็นแล้วเราก็เห็นว่าความสวยงามตรงนี้มันมีกิจกรรมที่น่าสนใจนะครับพร้อมกับเป็นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและก็อนุรักษ์ธรรมชาติไปด้วยครับ
พันไม้รอบๆเนี่ยมีเยอะมากเลยครับ เป็นป่าโกงกางที่ค่อนข้างสมบูรณ์ใจกลางเมืองระยองเลย ซึ่ง มีพระเจดีย์กลางน้ำเนี่ยเป็นจุดศูนย์รวมอยู่แล้ว แล้วก็การอนุรักษ์บริเวณเนี่ยบริษัทต่างๆที่อยู่ละแวกระยองเนี่ย ช่วยเหลือกันอย่างดีอยู่แล้ว แล้วก็ชาวบ้านเองก็รณรงค์รักษาอนุรักษ์เขตตรงนี้
เมื่อพูดถึงการรักสิ่งแวดล้อมและการพัฒนาการท่องเที่ยวให้ยั่งยืน จังหวัดระยองได้ทำให้เราเห็นว่าทั้งสองสามารถดำเนินไปพร้อมกันได้ กิจกรรมพายทะลุปอด SUP Board at ป่ากลางเมืองระยอง กิจกรรมนี้ไม่เพียงแต่เป็นการรณรงค์และส่งเสริมการท่องเที่ยวแบบเขียวเท่านั้น แต่ยังเป็นการส่งเสริมให้ชุมชนมีส่วนร่วมอย่างใกล้ชิด กับการพัฒนาและรักษาทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่การพาย SUP board เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมการออกกำลังกาย พร้อมเรียนรู้และสัมผัสกับธรรมชาติจากมุมมองใหม่ๆ ผู้เข้าร่วมกิจกรรมจะได้สัมผัสกับปอดใหม่ของเมืองระยอง ที่ไม่ได้แค่ให้ความสดชื่นในแง่ของอากาศบริสุทธิ์ แต่ยังมอบมุมมองใหม่ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมให้กับทุกคนที่มาเยือน NBT จันทบุรีรายงาน